เรามาเริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับทางอเล็กซิส แม็กอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเรากันก่อนเลยหลังจากเจ้าตัวออกมาให้สัมภาษณ์พิเศษกับทางเว็บไซต์อย่างเป็นทางการของสโมสรในหลากหลายประเด็นและหนึ่งในนั้นก็คือเรื่องที่เขาถูกสอบถามถึงเป้าหมายส่วนตัวของตนเองสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนี้ เมื่อลิเวอร์พูลของเราประเดิมแชมป์แรกของปีกับการคว้าแชมป์คาราบาวคัพไปแล้วและยังคงอยู่ในเส้นทางการลุ้นแชมป์อีก2รายการไม่ว่าจะเป็นแชมป์ยูโรปาลีกที่อยู่ในรอบก่อนรองชนะเลิศหรือพรีเมียร์ลีกซึ่งเราก็มีแต้มเท่ากับทางจ่าฝูงอย่างทางปืนใหญ่อาร์เซนอล นั่นทำให้ทางแม็กอาริสเตอร์มีความมั่นใจว่าลิเวอร์พูลมีโอกาสจะจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองเป็นการส่งท้ายให้กับกุนซือของพวกเขาอย่างทางเยอร์เกนคล็อปได้ บางทีในปีนี้เราสามารถคิดถึงการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกและยูโรปาลีกได้นะแม็กอาริสเตอร์กล่าว ผมคิดว่าเมื่อคุณต้องการอะไรบางอย่างสิ่งที่คุณต้องทำก็คือการเดินหน้าทำงานอย่างหนักเพื่อไปให้ถึงจุดนั้น ทีมของเราชุดนี้เก่งในเรื่องนั้นเสียด้วยสิผมคิดว่าเรามีจิตใจแห่งผู้ชนะผมมาที่สโมสรแห่งนี้เพื่อที่จะเดินหน้าคว้าชัยชนะและกวาดแชมป์สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเรามีกลุ่มนักเตะที่ยอดเยี่ยม ผมคิดว่าพวกเขาต่างก็ต้องการชัยชนะในทุกๆเกมและเราก็จะก้าวไปทีละก้าวเก็บชัยชนะไปทีละนัดโดยที่เราต่างก็รู้ดีว่าเรามีโอกาสทุกอย่างที่จะสามารถประสบความสำเร็จได้ หากคุณถามผมแน่นอนว่าแนวความคิดของเราก็คือการคว้าแชมป์ในการแข่งขันทุกรายการที่เหลืออยู่เราต้องเดินหน้าทำงานอย่างหนักต่อไปและเราก็จะไม่หยุดพัฒนาด้วย หากถามว่าเรามีโอกาสที่จะได้แชมป์ไหมแน่นอนว่าเราต้องการแชมป์ในทุกรายการแต่สิ่งที่เราต้องโฟกัสก็คือปัจจุบันเราจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดและพัฒนาต่อไปจากนั้นเราจะได้เห็นกันว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะประสบความสำเร็จได้แค่ไหน เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการขยับขยายของทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเจ้าของสโมสรของเรากันบ้าง หลังก่อนหน้านี้พวกเขาประสบความสำเร็จในการดึงตัวทางไมเคิลเอ็ดเวิร์ดอดีตผู้อำนวยการกีฬามือทองของเราให้กลับมาทำงานร่วมกันอีกครั้งในตำแหน่ง CEO ด้านฟุตบอล การกลับมาของเอ็ดเวิร์ดในครั้งนี้ไม่ได้จะมาดูแลเฉพาะสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลของเราแต่หนึ่งในภารกิจของเขาก็คือการหาสโมสรใหม่ให้ทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปเข้าไปเทคโอเวอร์เพื่อที่จะสร้างเครือข่ายฟุตบอลขึ้นมา สโมสรเหล่านั้นก็จะดูแลโดยทางเอ็ดเวิร์ดเองด้วยเช่นเดียวกัน โดยล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทางฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังก็ได้ระบุออกมาเลยว่า ในตอนนี้ตัวของทางเอ็ดเวิร์ดเองและรวมถึงทางเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปก็กำลังดูความเป็นไปได้ในการจะขอซื้อสโมสรอย่างทางตูรูสทีมชื่อดังจากศึกลีกเอิงของประเทศฝรั่งเศสเข้ามาอยู่ในเครือข่ายเป็นทีมแรก ทั้งนี้ทางเวนเวเซนักข่าวของทางฟุตบอลอินไซเดอร์ก็ยังมีการลงรายละเอียดในประเด็นนี้ออกมาเพิ่มเติมอีกด้วยว่าดีลดังกล่าวมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จค่อนข้างมาก เพราะเจ้าของตูรุสในปัจจุบันนั้นก็คือทาง Redbird Capital ที่พวกเขาเองก็ถือหุ้นอยู่ในเฟนเวย์สปอร์ตกรุ๊ปอยู่แล้วเป็นจำนวน 11% ด้วยกัน ดังนั้นการเจรจาซื้อขายของพวกเขาเพื่อควบรวมกิจการจึงไม่น่าจะใช่เรื่องที่ยากเย็นอะไร ในตอนนี้มันมีการพูดคุยกันอยู่เวเซกล่าว มันมีการหารือจากกลุ่มทุนจากประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อที่จะสร้างเครือข่ายฟุตบอลให้กับสโมสรลิเวอร์พูลขึ้นมา ต้องไม่ลืมว่าในตอนนี้ทางตูลูสและลิเวอร์พูลเองก็มีความสัมพันธ์กันอยู่แล้วเพราะ Redbird Capital ก็เป็นผู้ถือหุ้นของตูลูสสูงถึง 85% และพวกเขาก็ยังถือหุ้นใน Fenway Sports Group อีก 11% ด้วย ไปกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์แบ็คขวารองกัปตันทีมของเรากันบ้าง เมื่อเขาเหลือสัญญาในถิ่นแอนฟิลด์ถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ของปี 2025 ทำให้มันเกิดกระแสข่าวลือตามมาว่าราชันชุดขาวเรอัลมาดริดหวังที่จะใช้สถานการณ์ดังกล่าวข้างต้นในการเดินหน้าทาบทามเขา อย่างไรก็ตามล่าสุดทางเลวิสสตีลนักข่าวคนดังของทางเดลี่เมลแท็บลอยด์จากประเทศอังกฤษก็ออกมายืนยันจุดยืนของตัวเทรนต์เองเลยว่าเขาไม่มีความคิดที่จะทิ้งสโมสรลิเวอร์พูลอันเป็นที่รักยิ่งของเขาไป แต่เจ้าตัวตั้งใจที่จะฝากอนาคตระยะยาวเอาไว้กับทีมเพื่อรอที่จะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมในอนาคตข้างหน้า มันมีรายงานข่าวจากประเทศสเปนในสัปดาห์นี้ที่โหมข่าวเรื่องการย้ายไปเรอัลมาดริดของเทนสตีลกล่าว การให้ความสนใจจากยักษ์ใหญ่ของประเทศสเปนไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจมาดูจากสถานการณ์เรื่องสัญญาของเขาและความจริงที่ว่าเขาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เก่งที่สุดในโลก อันที่จริงแล้วมันมีข่าวลือมาตลอดในช่วงหลายเดือนว่าเรอัลมาดริดพยายามจะตามเกี้ยวพาราสีเทรนต์เมื่อสัญญาของเขากับทางลิเวอร์พูลกำลังจะสิ้นสุดลงในช่วงจบฤดูกาลหน้า ทว่าในตอนนี้แฟนบอลของลิเวอร์พูลไม่จำเป็นจะต้องเป็นกังวลใจไปและตัวของนักเตะเองก็ไม่มีการส่งสัญญาณใดๆออกมาว่าเขาต้องการจะย้ายไปเรอัลมาดริด อย่างไรก็ตามมันก็ถือเป็นสถานการณ์ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งเมื่อทางริชาร์ด ฮิวจ์ผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของทางลิเวอร์พูลเองก็มีความต้องการที่จะจัดการในเรื่องสัญญาฉบับใหม่ของเขาโดยเร็วที่สุดและไม่อยากที่จะปล่อยให้มันยืดยาวออกไป เทรนต์เองก็มีความมั่นคงกับแนวความคิดที่ว่าเขาอยากจะก้าวขึ้นมาเป็นกัปตันทีมที่แอนฟิลด์และเขาก็มีความตั้งใจว่าอยากจะเป็นส่วนหนึ่งในวัฏจักรแห่งความสำเร็จแห่งสโมสรนี้ต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยกับข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆกลับมาดูประเด็นข่าวใหญ่ที่กลายมาเป็นพาดหัวข่าวของสื่อหลายสำนักในช่วงเช้าวันนี้กันบ้าง นั่นก็คือเรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของทางชาบี้ อลองโซกุนซือหนุ่มไฟแรงของทางห้างขายยาไบเออร์ เลเวอร์คูเซนหลังจากเขาเป็นตัวเต็งอันดับที่1ที่จะเข้ามารับงานต่อจากทางเยอร์เกน คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลของเราที่กำลังจะวางมือหลังจากจบการแข่งขันในฤดูกาลนี้ ทั้งนี้ทางอลองโซเองก็กำลังทำผลงานได้อย่างโดดเด่นด้วยการรักษาสถิติไร้พ่ายตลอดการแข่งขันในฤดูกาลนี้ในการแข่งขันทุกรายการอีกด้วย นอกจากนี้เขาก็ยังนำเลเวอร์คูเซ่นรั้งเป็นจ่าฝูงของตารางบุนเดสลีกาโดยมีทำคะแนนทิ้งห่างแชมป์เก่า 11 สมัยซ้อนอย่างทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกไกลถึง 10 แต้มเรียกได้ว่าโอกาสคว้าแชมป์สดใสเสียเหลือเกิน ล่าสุดมันก็มีความคืบหน้าในประเด็นนี้ออกมาเมื่อทางริชาร์ดคีย์นักข่าวคนดังจากทาง BBC สำนักข่าวเบอร์หนึ่งของเกาะอังกฤษก็ได้ออกมายืนยันด้วยตัวของเขาเองเลยว่าทางอลองโซได้ตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาไปแล้วและจะเลือกกลับมาคุมทีมลิเวอร์พูลของเรา ผมพูดมาเสมอเลยนะเมื่อผมมีการแชร์ข่าวนี้ออกมาว่าบิ๊กดีลสามารถเกิดการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลาคีกล่าว มันมีหลายครั้งที่บิ๊กดีลอาจจะไม่ได้เป็นไปอย่างที่เราคิดกันไม่ว่าจะเป็นเรื่องของนักเตะหรือผู้จัดการทีมก็ตามทีแต่สำหรับเคสนี้จากข้อมูลที่ผมได้รับมาก็คือตัวของทางอลองโซได้ตัดสินใจไปแล้วว่าเขาเลือกทางลิเวอร์พูลนะ ดังนั้นหากผมเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลผมเองก็คงรู้สึกตื่นเต้นอย่างยิ่งยวดจากข้อมูลใหม่ที่ผมได้รับมาดังกล่าวข้างต้น มาฟังความคิดเห็นจากนักข่าวคนดังปันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมก็อยากจะขอพาเพื่อนๆมาดูการออกมายอมรับเป็นครั้งแรกของทางลูคัส ฮาเด็กสกี้ผู้รักษาประตูของทางเลเวอร์คูเซ่นเอง เมื่อเขาได้ออกมาเปรยเป็นในเลยว่าทางชาบี้ อลองโซกุนซือใหญ่ของพวกเขามีโอกาสที่จะอำลาสโมสรไปและมีการบอกใบ้อีกด้วยว่าพวกเขาเองก็เริ่มทำใจล่วงหน้ากับเรื่องดังกล่าวเอาไว้แล้วด้วย ความหวังและความฝันของเราก็คืออยากจะให้ชาบี้ อลอนโซ่อยู่ต่อไปนะ แต่มันคงจะไม่มีใครไปว่าเขาได้ หากเขาได้แชมป์บุนเดสลีกาและตัดสินใจเดินไปในอีกเส้นทางหนึ่ง ฮาเดร็กสกี้กล่าว เราได้เห็นกันในทุกวันว่าเขารักงานของเขาที่เรเวอร์คูเซน แต่หากคุณมองในอีกมุมมองหนึ่ง คุณจะทำให้มันดีกว่านี้ได้ในฤดูกาลหน้าหรือไม่ มันเป็นเรื่องให้ต้องพิจารณาเยอะ แต่เขาเป็นลูกผู้ชายมากพอที่จะตัดสินใจได้อย่างเหมาะสม มันมีแต่เขาเท่านั้นที่รู้ว่าอะไรคือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง แต่บรรยากาศที่เขาได้สร้างขึ้นกับทางเลเวอร์คูเซนนั้น มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยเจอมาก่อน ผมคิดว่ามันมาจากประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลของเขา เขาพยายามพาเราไปให้ถึงระดับของเรอัลมาดริดหรือลิเวอร์พูล นี่คือทีมเลเวอร์คูเซนที่ดีที่สุดเท่าที่ผมเคยเจอมาเลย นับตั้งแต่ที่ผมอยู่กับสโมสรแห่งนี้มา เรามีกลุ่มนักเตะ 18 19 หรือ 20 คนนะ แล้วมันก็ไม่สำคัญด้วยว่าใครจะเป็นคนลงเล่น เพราะเรามีแท็กติกที่หลากหลายมาก มันขึ้นอยู่กับคู่แข่งเป็นหลัก ดังนั้นมันเลยกลายมาเป็นเรื่องที่ยากมากในการจะรับมือกับทีมของเรา แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ